มาก็เชื่อเพราะว่าทางไทยเพิ่นนี่เพิ่นจะมีไปไสเพิ่นจะมีถือของฝากของตอนเนาะของไทยเนาะ
แม่นๆเพิ่นก็จะมีแบบเครื่องเล็กๆน้อยๆให้นะ
ช่วงนี้ก็ฟ้าฝนตกพี่น้องเอ้ย ทางประเทศลาวแต่ว่า ทางไทยเพิ่นคือว่า มีเหตุการณ์บ้านเมืองเนาะบ่าวไทยเนาะ
แม่นๆ
ชุมน้องก็ได้เบิ่งอยู่บ่
เบิ่งอยู่
ชุมน้องเป็นห่วงอยู่บ่ซั่นเนาะ
เป็นห่วงถ้าบอกก็เป็นห่วงเลย
เป็นห่วงเนาะเป็นห่วง FC บ่ FC ฝั่งไทยเนาะ
เอาสมมุติว่าโทรมาสิเว้าแนวใดกับเพิ่นแบบเป็นห่วงเพิ่นอวยพรเพิ่นนะ
สู้ๆเด้ อน้องเป็นห่วง
น้องเป็นห่วงเนาะ
น้องเป็นห่วง
น้องเป็นกำลังใจให้
อ๋อ
เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้
โดย
อ๋อพี่น้อง
อย่า
ทางทีมงานเฮาหรือว่า น้องอ้อยน้องจ่อยก็เป็นกำลังใจให้ทางพ่อแม่พี่น้อง
ทางฝั่งไทยเนาะ
FC อยู่ฝั่งไทยนะตลอดปลอดภัยเนาะน้องอ้อยน้องจ่อย
โดย
ถึงน้องอ้อยน้องจ่อยสิอยู่ไกลแต่ใจนี่อยู่ใกล้กับอ้ายพุ่นแล้วนะ
สบายดีไหม
สบายดี
บ่ได้เอาให้ออกสวนบ่
ว่าเพิ่นตก
ฝนตก ว่าย่านฝนด้วยกันเนาะย่านเปียกด้วยกัน
ยาน หนาว
หนาว มันอยู่เบิดสองอ่ะพ่อไปใช่สะ
แต่ละอังในบรมา
อยู่หน้า
ไปหน้า น้ำท่วมหน้าบ่ ป้าโทษทีเลยน้ำหน้าเบิดปีน้ำท่วมแน่เลยนะเขาว่า จักสิได้เขาบ่ได้เขาได้ปีนี้ยังเบิ่งน้ำกัน น้องอ้อยน้องจ่อยอยู่เทิงบ่
เอออยู่เพื่อน
คือสิบ่ได้ไปไสเนาะฝนตกก็ว่า ป้าโธ่ บ่ได้มา 3-4 มื้อโอ้บ่แม่นอาทิตย์หนึง เดี๋ยวว่าคันไดใหม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ด ถือว่าเนี่ยนาได้นี่นะ
บ่แทนก็ไม่คือกัน
โอ้คักๆๆๆปานนี้บ่ย่านตกตะกี้ไผมากก็ย่านตก นี่มีคนเฝ้าเอื้อ มันส่วน มา3คนคือเก่าพี่น้องเอ้ยผู้ ป้าแต่งตัวรอดีเนาะมื้อนี้เนาะ
สวัสดีสวัสดีโอ้คือเก่าคือเก่า
ฝนตกห้ามเนาะมื้อนึงนี่เนาะ
คือเก่า แม่นๆเกือบมาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้น้ำ
ฝนตกหำ
จะว่าเมื่อนี้น้ำท่วมละทางบ่จัก
ฝนตกหำบ่แม่นตกตกหำ
โอ้ย บ่าวแทนมาพาจวด
สบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาจอดอยู่เฮือนน้องนี่แหละ
มาหาน้องน้องจ่อย
แม่น
ฝนตกเนาะจากก็ไปนำให้นำมาบ่ได้จากก็เนาะ
ฝนตก แม่นมื้อนี้พักผ่อนแต่ว่าหน้าดำบ่ทันแล้วซ้ำ
มื้อนี้พักผ่อน น้ำท่วมก่อน
แม่นแหละ
พี่น้องเอ้ยจะว่าฝนสิตกค่ำอีกบ่จัก ว้าพี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็นเป็นเดือนนะบ่จักเมืองนี่เว้าแล้วก็ฝนตกใหม่แล้วนี่ดีแน่มาฮอดเฮือนน้องก่อน
จังได๋เฮามาสุดได้คือว่าฝนตกตลอดเนาะ เฮามามันก็ตกฝนนั่นก็ได้ มาสองชุดแล้วพี่น้องเอ้ย
สงสัยมาน้ำฝนพี่น้องเอ้ย สบายดีน้องอ้อยน้องจ่อย
สบายดี
คือไปนั่งไกลแท้
เฮาเลยนั่งไกล
ย่าน พี่น้องเพิ่นบ่เห็นนะนางไก่โพดว่าเฮ็ดหน้าขาวเบิ่นๆอยู่เนาะ
เคยเข้าเข้า
มาสุดท้ายกันยังงามคือเก่าเนาะ
ส่งไปซื้อน้ำกันบ่หานเดียวกันบ่
ไป
ส่งเลยส่งเลย
คือสไตล์เดียวกัน
จ้าขาดเข่า
ส่งกับเสื้อคือกันบ่
ไม่ใช่ เรื่องหมดจิบ
ลืมหดซิปบ่น้องอ้อย บ่น้องอ้อยลืมหดซิป
บ่
โอ้ยเป็นยังน้อย
มันไรเนาะ
ชุบน้องบ่ได้ไปใช้ติบัดนี้
ลืมหมด
บ่อยู่เฮือนฝนตก
ฝนตกเนาะ
ว่าน้องอยู่เฮือนเบิดมือเฮาก็สิได้อยู่เฮือนเบิดมือกันแล้วอยู่นี่
จะมาอยู่น้ำเด้อบัดนี้เด้อ
ได้
อยู่พุ่นนะจนมื้อเช้าพุ่นได้ไหนบ่
โดย
มื้อเช้าแล้วสิกลับ ทีมงานนี่ทีมงานลอยเด้
แล้วว่าทางไห้ทางสวนน่ะ
ยัง
ทางน้ำหมดแล้ว
บ่ได้
ทางเบิดแล้ว
ใช่ว่า
ยัง
ยังจักไห้ยังจักสวน
ยังหลายส่วนอยู่
ยังสวนมันตด
แม่ หน้าเอ้ยนะ
ใช่ว่าสุน้องเชียร์หญ้าสวนมัน
ยังบ่หมด
เสีย
แล้วล่ะ
ยังบ่หมด
ยังบ่ทันแล้วเพราะว่าฝนตก
ฝนตก คือบ่กังคัดจองเนาะเสียหญ้าเนาะ
มันสิได้บ่
มันหญ้าบ่ตายคือเก่าเนาะฝนมันตกเนาะ
บ่เอาคนโทมข้างก็เอาแขวกัดเอา
เอาซุมน้องบ่ได้ฉีดหญ้าบ่แต่ซุมว่ามันหญ้าหลายบ่เคยฉีดบ่
บ่ได้ บ่เคย
ดีคือกันพี่น้องเอ้ยคันว่าบ่เคยฉีดมันอันตรายเนาะ
แม่น
สมมุติเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
ฉีดหญ้ามันฉีดต้องได้ฉีดตลอดเด้อ แม่นบ่ฉีดตลอด
ฉีดยังไงฉีดตลอด น้องอ้อยเคยฉีดตลอดอยู่น้องอ้อย ฉีดหญ้านะ
บ่เคย
บ่เคยฉีดเนาะ
เฮ็ดสิหญ้าหน้าบ่
ไปดินใช้เมื่อคืนนี่ผู้ว่ามาดินนำบ่
บ่มีนอน
บ่มี
บ่มีผู้บ่าวมาเล่นนำ
แม่นบ่คือได้ยินว่าผู้บ่าวมาดินนำอยู่
แม่ บ่มี
บ่มี
มีแต่ฝันเห็นอ้ายคืนนี้นะ
เออเอ้ย
เออ
ฝันอหลีเด้
ฟันเห็น ฟันเห็นก็เห็นเร็ว
ฟันอีหลีฟันมาได้ได้เอา
ฝันว่าอยู่นำกันนี่แหละ
นะ
อยู่ด้วยกันแบบนี้บ่
แม่นเพิ่นเอานี่
โย
บ่แล้วผมจะอ้ายมานะ
จันเพิ่นบ่ได้บ่เห็น
อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2
บ่แม่น
<laughs> ฟันว่าสุมาจะมาหาบ่
บ่ฮู้คือกันแหละแต่ว่าเห็น
บ่ บ่แม่นยันเห็นสุอาสิมาเนาะ
สงสัยอยู่แล้วก็ฟันก่อนดิ
แล้วก็ฟันเห็น ฟันก่อน
แม่น แล้วก็ตอนเช้าก็เห็นอ้ายแชตมา
แม่นนี่ความฝันเป็นจริงเพราะว่าอีก
อืม
เพราะว่าทีมงานเราก็บ่ได้มาหาน้องด้นนะพี่น้องเอ้ยก็ได้มาเยี่ยมมายาม พอดีในฝนตกไปใช้ก็บ่ได้มานี่ก็เกือบฝนตกห่ำหน่อยหนึ่ง
เกือบมาบ่ได้เนาะ
น้ำก็จะท่วมในครัวทางเมื่อจักสิเมื่อไหร่หรือบ่
แต่เมื่อบ่ได้ก็นอนอยู่นี่
นอน
เมื่อบ่ได้ก็หานอนแถวนี่แหละพี่น้องบ่เป็นหยังที่ซุมายนอนอยู่นี่
บ่
บ้านน้องอ้อยคือเงียบๆไปหมดเลย
น้องเอ้ยเหงาบ่เหมือนหนาวบ่บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวฮะ ยันว่าน้องนาว
บรรยากาศคือคักแต่ว่าฝนตกเลยนี่พี่น้องเอ้ย
เอาน้องนาวนี่เสียแขนยาวก็ได้ใส่บ่
บ่หนาว
อันสิใส่อันสิเอาให้
เอาผ้าห่มมาตุ่มเนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ย
เราไปน้ำอาบน้ำ
อาจจะบ่ได้ยินเสียงชัดเจนบ่ได้พี่น้องฝนตกแห้งเลย
โอ้
พอไปใช้เบ็ดล่ะ
ใส่อยู่ใช่อยู่หน้า
อยู่หน้า
เบ็ดในน้องน่ะบ่
ใช้
บ่แม่นหน้าทางคุณ
โอ้ น้ำไม่ได้ท่วมบ่
ท่วมอยู่ เราไปใส่เบ็ดอยู่น้ำเซบางที
เออ
ไหนมา เก่งเก
น้ำมันขึ้นมา
นิดนึง
เราดุเนาะ
หอดหน้าเลยใส่
เราดุเนาะเราเนาะเราไปตลอดเนาะ คือว่า
รู้ได้บ่าวไทยได้สั่นได้บ่มีลูกเคย
เนาะ
ฉันมีลูกเคยนี่ก็จังว่า
สมัครไปยังว่าเจ้า
แม่น
ห้อย บ้ากันบ่ซ้ำมีลูกมีเมียนี่พี่น้องเอ้ย
เปอะ
สมัครนี่เนาะ ให้ก็แพ้ก็ได้สมัคร
น้องๆเขาบ่มักคนมีเมียก็ได้บ่ได้สมัครมีแต่ผู้เดียวโสดนั่นนี่ผู้หนึ่งสองคนนี่แหล้ว
บ่ มีเมียก็มันรับได้อยู่มันว่าแบบอยากได้สองคนเด้มันว่าจะได้แบบ
เอ อ
เมียสองเอาผู้หนึงไปอยู่นำก็ได้
ได้บ่
ได้
เป็นแน่ๆสมัยบ่ได้มาดนน่ะยังโสดอยู่บ่หรือว่ามีคนล่มนะ
ก็ยังโสดหั้นแหละบ่มีเนาะ
โสด
ยังโสดคือเก่า
ยังโสดคือเก่าเนาะอ๋อ
FC บ่ได้ทักหา
FC บ่ได้ทักหาบ่
FC บ่ได้ทักหาเลยนี่นะ
โดย
เป็นแน่ๆก็คือบ่ทักหา
อ๋อ
บ่ฮู้เขาเห็นเฮาขี้ร้าย
บ่ว่างามปานนี้ยังเอาขี้ลายอีก
โอ
ขี้ร้าย
้ มีไผทักหาเลยบ่เดี๋ยวนี้
มีอยู่แต่บ่หลาย
มีบ่หลายเนาะ
ประมาณ 20คน
บ่ฮอด
ประมาณ 2-3 คน อ๋อบ่คือตะกี้เนาะหลายเนาะ
บ่ฮู้ว่าเป็นแนวไหนเนาะจักเพิ่นแนวใดมันเป็นการเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆบ่พี่น้องเอ้ย
แม่น
คือว่าแล้วก็แซมตะกี้มัน
บางคนก็ยกเลิกบล็อกเลย
บ่มี
บอกเลย
แม่น
อ๋อ
FC ผู้หนึ่งนั่นเราบอก
<laughs>
จะเป็นหยัง
จักบ่ฮู้ว่าเป็นจังไดเนาะหรือว่า มีความเข้าใจผิดกันบ่พี่น้องหรือว่าจังได
ว่า แม่นๆเพราะว่า
น้องอ้อยเด้กับหลายอยู่บ่คนแชทหา
เนาะ
บ่น้อยปานใด
บ่หลายเนาะ
บ่หลายปานใดจักคน
ได้ว่า 2-3 คน
4-5 คนได้บ่
กว่า
ประมาณนั้น
สิ
ประมาณ10
อ๋อ
ประมาณ10คน โอ้หลายเติบเนาะประมาณ10เนาะ
ตอบทันอยู่บ่ซั่นบัดนี้
บางคนก็ตอบ
บางคน
คันเขาเว้าดีคันแชตดีนะตอบ
ก็ตอบบางคนบ่ตอบ
เออแชทดีแชทม่วนแหละตอบเนาะ
อ๋อ
แม่น
ถ้าว่าแชทดีแชทม่วนนำก็น้องเพิ่นว่าตอบนำอยู่เนาะพี่น้อง
คันแบบแชทมามีแต่เว้าหายเว้าหาแหละอย่าเลยเนาะเนี่ยเนาะ
ครับ
แม่น
ก็แม่นเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นคน
ก็ถือว่ายังโสดคือเก่าเนาะคิดว่าเอาเพิ่นแชทมาบ่ได้เว้าเรื่องแบบแต่งงมแต่งงานบ่หรือว่าแบบเพิ่นแชทล่มแชทเว้า
โดย เขาเซตอยู่เขาเซต
เรื่องอยากได้อยากนั่งอยากมาแต่งอยากมาขอมีบ่
มี
แต่ว่าน้องให้คุยกันก่อนน้องยังบ่ทันอยากได้
มีอยู่
เออน้องมาคุยก่อนน้องว่า
แม่นบางคน
เออก็แม่นแหละเนาะ
เออ
ก็จีบแต่ว่ายังบ่ได้พอ
เพิ่นมาเนี่ยเพิ่นจีบเพิ่นแชทนั่นนะ
มาหักเด้อหักเด้อ
คุยกันก่อนเบิ่งนิสัย
จีบได้ไหม
เออจีบได้ไหม
อืม คุณก็ตอบเขาว่า
คุณทำอะไรอยู่บ่
ตอบแต่ว่า ลมกันไปก่อนอย่างนี้แหละ
เออ
เออ
แต่ว่าน้องเพิ่นยังบ่อยากแต่งงานเนาะ
แม่น
อ๋อเพิ่นว่ายังอยาก
เพราะ
หลักลมอยากมีแต่คนคุยเนาะอยากมีเนาะ
แบบนี้เนาะ คนคุยก่อนเพราะว่า
อืม
อีกอย่างกันว่าสิไปตอบตกลงกะอยู่คนละบอนกันเนาะน้องอ้อยน้องจ่อยเนาะคันว่าเที่ยวไปเที่ยวมาหากันน่ะบ่สร้างว่าเลยเนาะก็สิพิจารณาอีกพิเศษเพิ่นว่า
แม่น
อันนี้เฮาเห็นกันในโทรศัพท์น้องก็ บ่อยากมั่นใจปานใดเนาะ
แม่น
ซุมเฮาก็บ่ตีน้องดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า คันเห็นกันซุมื้อหรือว่าเดือนละเทื่อสองเทื่อก็เออยังสิโอเคเนาะ
คืออ้ายนะแค่แน่เนาะ
เออ
<laughs>
มาคู่มือบ่
คันเห็นแบบซุมเฮามานี่ก็โอเคอยู่พี่น้องน้อง
มาคู่มือเลย
แม่น
ว่าบ่ได้ก็เดือนละสองเทื่อเนาะน้องใจก็พอได้ร่มได้เว้าเห็นหน้าเห็นตากัน
แม่น
แบบว่ามีอยู่บ่แบบ FC เพิ่นอยากมาลิ้นนำอยากมาหาอยู่เฮือนนี่มีบ่เนาะ
มี
มีอยู่บ่
มีอยู่
โอ้
ซุมน้องว่าแน่ได้ซั่นตอบเพิ่นว่าแน่ใด
ซุมน้องว่าคันอยากไปก็ต้องไปนำไอ้บุตรไอ้นำทีมงาน
มา ได้มาได้ มาได้ติ FC มาได้
เออ มาก็ต้องให้มีคนพามา
ได้
มาได้มาได้เนาะโอ
เนาะ
แม่น้ คันมาผู้เดียวแล้วก็บ่ได้ต้องมานำคนที่ถ่ายคลิปหรือว่า
พี่น้อง เออ
นำไอ้บุตร
แต่ว่ามาได้เนาะพี่น้องเว้ยถ้าว่าผู้ใดอยากมาก็มาได้เนาะ
ไอ้ไก่ <laughs> แม่น
เนาะเออมาได้พี่น้องเว้ยน้องเพิ่นก็ยินดีต้อนรับคือเก่า
แม่นๆ
แต่ก็มาซื่อๆดอกบ่มีแนวสิกิน
เนาะ แม่นๆก็มาลิ้นมากินนั่นแหละเนาะ
ก็เพิ่นมาดินมาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเด
เออบางทีก็เพิ่นเอามาขอ้งฝากมาหยังให้เนาะก็มาได้
เออบางเทื่อ
โดย
เพราะว่า
อืม
ซุมาก็เชื่ออยู่เพราะว่าทางไทยเพิ่นนี่เพิ่นจะมีไปไสเพิ่นจะมีถือของฝากของต้อนเนาะของไทยเนาะ
แม่นๆเพิ่นก็จะมีแบบเครื่องเล็กๆน้อยๆให้นะเพราะว่าเพิ่นก็ บ่อันบ่มาล่าดอกเนาะ
แม่นๆเพิ่นน้ำใจดีนะทางไทยทางหยังเพิ่นก็เวลามาเวลาไปเพิ่นมีอันนั้นอันนี้ติดไม้ติดมือหรอก
อืม แม่นๆ
หากซุมน้องให้มาเนาะมาหาดินเนาะแต่ว่าต้องให้มีคนพามา
โดย แม่น
เออเออ
อืมคันมาผู้เดียวได้ซั่น
บ่ได้
ย้านบ่
คลำบ่
บ่ได้ย้านติเขาเจ้ามา
บ่แม่นย้านเขาจับเราแหละ
เอ
โอ
อ้จะจับเราอีก
ย่านอันนี้เนาะ
แม่น
ก็แม่นนะคือแบบบ่ว่าแต่ลาวแต่ไทยไปก็ ย่านนั่นกันนะพี่น้องครับบ่มีคนพาไปนะน้องเว้าก็ถูกแล้วต้องให้มีคนพามา
อืม
บ่ซั่นก็ฮ้วย
แบบย้านเนาะ
ย่านทหารตำรวจเท่านั้นแหละ
ถูกจับแล้วแหละ
หนาวเลยน้องอ้อยเพิ่นว่า
อันนี้นุ่งเสื้อกับปรับฝนเช้าเลยพี่น้องเอ้ย
พอดีฝนเซา
เป็นน้ำน้องอ้อยนุ่งเสื้อนะบ่จักคันแก้เสื้อตัวนี้ออกมานึงนี่จะว่า
แดดแล้วเนาะ
คือสิแดดเลยเนาะ
พายุเข้าวันนี้
แดดสิออกแล้ว
อ้าวฟ้าฝนกำลังเช้าพี่น้องเอ้ยก็ชื่อสิ คักแล้วบัดนี้บรรยากาศเย็นๆน้อยหนึ่ง น้องอ้อยก็จนว่าไปนุ่งเสื้อแขนยาวทางน้อยน้องจ่อย หนาวบ่นอนเมื่อคืนนี่
หนาว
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 ฝนตกบ่อยู่นี่คืนนี้
ฝนตก
ตกเบิดคืนเลย
ตก
บ่ตกตอนดึก
ประมาณ
มันใก
ตอนดึก
10 โมง
อ๋อ
ล้สิแจ้งแล้วมันตกตอน
เออ
ย่อย
ประมาณ10 โมง
อืม
ย่อย
จะอ่านใกล้เบย
สั่งแขกบุยละ
10 โมงฝนตก
บ้านอ้ายเพิ่นแดดกลางคืน
อ้าวฝนบ่ได้หัวซั่นห้องสองซุมน้อง
ห้องน้องน่ะบ่ได้หัวทางพุ่นก็ฮู้
เออแต่ทางเออนี่บ่
อืม มี
ทางเฮือนครัวก็เบิดเลย
อ๋อฝนหัวบ่มันเปียกฮะ
ทาง
แม่น
อ๋อคิดว่าสิน้องหดนะ คิดว่าสิน้องล้างเนาะสิน้อง
คิดว่าล้างเฮือนซั่นดอก
บ่
อ๋อมันหัวเนาะ
โดย
อืม
ช่วงนี้ก็ฟ้าฝนตกพี่น้องเอ้ย ทางประเทศลาวแต่ว่า ทางไทยเพิ่นคือว่า มีเหตุการณ์บ้านเมืองเนาะบ่าวไทยเนาะ
แม่นๆ
ซุมน้องก็ได้เบิ่งอยู่บ่
เบิ่งอยู่
เบิ่ง
FC เพิ่นโทรมาเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่บ่
บ่ได้ยินเขาบ่
เออยันว่า
มีแต่ผู้หนึ่งสูง
FC บ่ได้ว่าบ่ว่ากำลังสงครามใหญ่ได้ว่าอยู่ไทย
บ่
เพิ่นบ่ได้เว้าให้ฟังแต่ว่าซุมน้องก็ฮู้อยู่เนาะ
ฮู้อยู่
ฮู้เบิ่งตลอด
เออ อ่ะเพิ่นโทรมายันว่าบ่ได้ให้กำลังจอกำลังใจเพิ่นบ่ยันว่า
สู้ๆเด้อว่ะ
สู้ๆเด้อซั่นจังซี่นะ
บ่เห็นเขาโทรเลย
เออบ่ได้โทร
อืม
ยันเพิ่นสนทางเวียกบ้านการเรือนแหละ
ยันว่าไปแล้ว
<laughs> ว่าสงครามโอ้กำลังดุเดือดเด้อทาง
แม่นๆบ่ฮู้ว่า
กัมพูเชียกับไทย
ทางฝ่ายใดถูกฝ่ายใดผิดเนาะบ่าวไทยเนาะ
แม่น
เขาเป็นหยังกัน
เฮาก็อยู่
ๆก็บ่ฮู้แล้วเฮ็ดสงครามหั้นละคือสงครามตะกี้หั้นละ
ระหว่างกลางหั้นแหละ เออแบบตะกี้แล้วแหละนะ
ตำรวจแต่
แต่ลาวนี่ก็กำลังนั่นอีกอยู่แต่ชายแดนเนาะคือว่าลาวก็วุ่นๆคือกันเนาะ
บ่ก็
บ่
ทางลาวก็วุ่นๆคือกัน
บ่แม่นเขาบุกอยู่มาหาน้องอ้อยน้องจ่อยบ่
บุกญาติชิงกันมาจากงานน้องอ้อยน้องจ่อย
เออจงใจ
เพราะว่าเห็นจุหมายเห็น ก็ถือว่าหนักเติบเนาะมาไทยเนาะเพิ่
แม่นอีต้น
แม่นๆ
นก็อันนี้
พวก ประชาชน
อีต้นประชาชนเนาะทหารตอนนี้เขาเนี่ยแต่บ่ฮู้ว่า
แม่น
จุดเริ่มต้นมันเป็นจังได๋ซุมเฮาผัดอยู่อันนี้เด้ เป็นซ้ำกลางๆก็ที่ว่าก็บ่เข้าข้างบางทางพี่พี่น้องเอ้ยแต่ก็ถ้าเบิ่งตอนต่อไปบ่ฮู้ต้นปลายสาเหตุเป็นจังได ย้านว่ามีคนส่งมาให้ซุมน้องเบิ่งซั่นดอก FC ทางฝั่งไทย บ่เห็นเนาะ
บ่เห็น
บ่มี
แสดงว่าเพิ่นก็แน่นอนบ่อยากให้ฮับให้ฮู้บ่จะได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> ยันเป็นห่วง
ย้านเป็นห่วง
อย่าเป็นห่วง
ซุมน้องเป็นห่วงอยู่บ่ซั่นเนาะ
เป็นห่วงถ้าบอกก็เป็นห่วงเลย
เป็นห่วง
เป็นห่วงเนาะเป็นห่วง
เอ อ
FC บ่
อืม
FC ฝั่งไทยเนาะ
เอาสมมุติว่าโทรมาสิเว้าแนวใดกับเพิ่นแบบเป็นห่วงเพิ่นอวยพรเพิ่นนะ
สู้ๆเด้ อน้องเป็นห่วง
เว้าดีๆเอาเว้าดีๆเอา
สู้ๆเด้อ
สู้ๆเด้อน้องเป็นห่วง
สู้ๆเด้อน้องเป็นห่วงเนาะ
น้องเป็นห่วง
น้องเป็นกำลังใจให้
อ๋อ
เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้
โดย
อ๋อพี่น้อง
ยันว่าไปเลย
เป็นห่วงอยู่ห่างๆเนาะ เอาแนวได้กะทางทีมงานเฮาหรือว่า น้องอ้อยน้องจ่อยก็เป็นกำลังใจให้ทางพ่อแม่พี่น้อง
ทางฝั่งไทยเนาะ
FC อยู่ฝั่งไทยนะตลอดปลอดภัยเนาะน้องอ้อยน้องจ่อย
โดย
ถึงน้องอ้อยน้องจ่อยสิอยู่ไกลแต่ใจนี่อยู่ใกล้กับอ้ายพุ่นแล้วนะ
แต่ใจไปอยู่ใกล้แล้วว่าเป็นห่วงเป็นใยแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าชุมายขึ้นมาเห็นแปลกๆมีหัวคันไดใหม่บ่
แม่น
สิน้องเฮ็ดใหม่
โดย
เลย
เฮ็ดโดนมาแล้วเหรอ
ได้ประมาณ ที่หนึ่งแหละ
ได้อาทิตย์นึงแหละ
ทีหนึ่ง
โดย
อ๋อแสดงว่าชุมายก็เฮิงนะบ่ได้มา ได้บ่จักพี่น้องเอ้ยประมาณเดือนหนึ่งหรือครึ่งเดือน
มาพอดีเห็น แปลกๆเนาะ
มาเท่าใดแบบเปลี่ยนเท่านั้นบ่แม่นว่าน้องอ้อยน้องจ่อยเปลี่ยนใจได้พี่น้องเอ้ยทางเฮือนทางศาลเพิ่นเปลี่ยนแบบ
มาบ่นะ
ปลูกสร้างอันนั้นบ่แต่ก่อนเข้าห้องน้ำเนาะ
แม่นๆ
บัดมานี่ก็เฮือนครัวบัดต่อๆมาก็แม่นหัวคันไดพี่น้องก็ถือว่า พัฒนาหลายได้นี่ได้
น้องๆก็พัฒนากันงามขึ้นงามขึ้น
น้องๆก็งามขึ้นคู่มือพี่น้องเอ้ย
แบบมาแต่ใดก็งามขึ้นงามขึ้นพัฒนากว่าเก่า
บ่มีไผมาตัวไอ้ที่ว่างามมีซั่นจังซี่นะ
บ่อายแหละตัวน้องงาม น้องบักดำๆ
<laughs> ตัว ตัวงาม
ตัว
งามอีหลีใด
ตัวงาม
บ่
ขาวก็ขาวน้องจอยกับน้อง
เจ็บ
แบบซ้ำกันกับน้องจอยน้องอ้อยล่ะ
บ่ ดีขึ้นนี่ได้ดีขึ้นกว่าเก่าดีขึ้นกว่าเก่าไอ้นี่ช่วยหมายบ่ได้ว่า
เจ็บเก่ามากะชะ
ขนาดลกสูงมัน
เออ
FC ฝั่งไทยเพิ่นก็สิสังเกตด้วยกันในการเปลี่ยนแปลงเนาะบ่าวไทยเนาะ
ยังไงเนาะ
แม่นๆ
แต่สมัย บ่าวไทยเพิ่นมาถ่ายชีวิตคือว่ายังเฮ็ดก็งอกแงกๆอยู่
เออแม่นๆ
<laughs> บัดนี้ก็ถือว่า
เอ็ดอาหารอาหาร
นี่งามแล้วเดี๋ยวนี้
อาหาร อาหารปลานิลหั่นดิ
แต่ถ้ามีถ้าหมอเว้ยบ่
สบายดีแล้วนี่ปุ๊บ
สวัส
<laughs>
ยังย้านอยู่เนาะ
ก็ถือว่าพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นก็ติดตามนำอยู่ได้เห็นว่าเพิ่นบ่ติดตามกันเพิ่นติดตามได้หน่อยหนึ่งใจเอ้ย
โดย
แต่ชุมหมายมาตลอดก็ยังโอ้ยเปลี่ยนไปแต่ละหน่อยเด้
จืดมากะชะน้อยอย่างนั้น
งามขึ้นนะนี่ ชุมน้องเอาใหม่นะจะได้ซื้อเอาบ่ใหม่นะใหม่พวกกันไหนนะ
ซื้อ
ซื้อเอาย่านว่าทางพอไปตัดบ่แม่นบ่
มีแต่ตรงขี้เหียน
ไปยังเขา
มีแต่ลูกติ่งใช่บ่ ลูกติ่งมันบ่
ลูกติงก็ซื้อ
ซื้อ
ซื้อเอามีแต่ลูกติ่งใช่บ่
ซื้อ
ว่ามาเฮ็ดเองบ่
ซื้อ
แม่น
อันนี้ฮะแบบนี้ฮะลูกติ่ง
แบบนี้ซื้อ
เออลูกติ่ง้
โอ มีแต่ตัวอันนี้จังซี่นี่ตัวขึ้นนะบ่
เงินเท
ปูนสมัง
ซื้อ
แม่น
พ่อเฮ็ดเอง
ซื้อ จ้างเขา
เจ้าเฮ็ดเองบ่
อันบัดเฮ็ดนี่เด้
หึ
พอบ่เฮ็ดเอง
จาง
กับอาจุยยึง
เอาใจยืม
อ๋อช่วยยึง
แม่น
ว่า
เพิ่นมาเฮ็ดซอยหรือว่าจ้างเขา
เอาเฮงกัน
เอาแห้งกันแบบ
พอ
แม่น
อ๋อ
ตัดไม้ให้เขา
โอ้ เบิดหลายปานใดนี่
ลอนปลาย
ล้านปลาย
เงินเท
เบิดหลาย
ไอ้บุตรไปให้หั้นแหละเฮ็ด
เบิดล้านปลายบ่เนาะ
แม่นบ่ฮอด
แม่น
อืม
บางที
เก่าก็ละลาว ไปเหี่ยวกับเจ้าลูกติง
ล้านปลาย
ได้ ล้านปลายเลย
ก็ฮอดแล้ว
เราเฮ็ดเรามีไม้มีหยังเราซื้อปูนซื้อหยังนี่ กันอยู่กันกินอีกเด้เนาะ
แม่น
แม่น
มันหลายมัน
ก็ถือว่า
ต้องฮอดนะ
คันไล่ทางเงินเพิ่นก็บ่ทั้งบ่แพงปานใดเนาะเมืองไทยเนาะ
ลูกติ่งกับ มักแพงๆ
แม่นๆๆ
แม่น
ประมาณ 2,000
2,000 หั้นแหละ
ในทางแนวล้านหนึ่ง2ล้านหนึ่ง2ล้านก็แพงนะพี่น้องเอ้ยซื้อสิ่งซื้อของก็ได้หลายหลาย
แม่นๆ
หน้าขาวเปิ้นๆอยู่ป้าดโธ่
เก็ดมากมากับผม
FC ท่านใดอยากมาเยี่ยมมายามกับเพิ่นก็ยังเปิดคือเก่าพุ่นน่ะ
อืม
ให้มาเยี่ยมมายามคือเก่าพี่น้องโอ้ย
เพิ่นมาเยี่ยมมายามคือเก่าเนาะน้องไอ้จอย
ผู้ใดมาผู้ใด FC ท่านใดมานี่โอ้ยแปลกโลดว่ามันจะแปลกนะแปลกว่าน้องงามขึ้น
มะ งามขึ้นก็แม่นแล้วก็
งามขึ้นกว่าเก่า
เรือนชานบ้านช่องเพิ่นก็
บ่
พัฒนาขึ้น
พัฒนาขึ้นพี่น้องเอ้ย
พัฒนายังมันหัวเบิดเลย
แต่ว่าเฮือนนี่ยังหัวแต่ยังแต่สองบอนนะน้องเนาะ
โดยสามเลย
เพราะว่า สามบอนบ่เนาะ
สามบอน
ทางนั้นก็ยังหัว
อยู่ในเฮือนครัวอยู่ในเฮือนใหญ่บ่เนาะ
แม่น
อ๋อพี่น้อง
ใจซุมน้องบ่ได้หัวติ
เดี๋ยว
บ่
บ่
ยังบ่ได้หัวยังบ่มีไผเคยมาเฮ็ดให้อกหักเนาะ
เฮือนน้อง
บ่มี
คันเปลี่ยนนี่มีแต่เปลี่ยนสังกะสีใหม่เนาะน้องเนาะ
แม่นคันมีเงินก็สิเปลี่ยนนี่
อ๋อ เปลี่ยนสังกะสีใหม่
เปลี่ยนตัวได้ตัวนี้นะ
แม่น
สังกะสีเพราะว่าเฮือนมันเพิ่นหัวอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่แจ
มันเป็นเขาเอิ้นหยังหังลิ้นบ่เขาเอิ้นหยัง
เฮือน หัวบนหางลิ้นมัน
หังลิ้นเนาะเขาเอิ้นเนาะโอ้น้องชมพู่เปียกอยู่บ่อนบ่าวแทนมาพาจวดเพิ่นอยู่
ประมาณ
อ่างตู้เย็นเฮาคิดว่าเพิ่นล้างเฮือน
2,000นี่ก็พอแล้วเนาะซื้อสังกะสีคือสิ
แม่น
สิพ่ออยู่
พออยู่ พี่น้องเอ้ย FC ท่านใด อยากซื้อสังกะสีใหม่ให้น้องก็ สามารถซื้อได้นะพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นว่า
มุ่งใหม่เนาะ
เฮือนเพิ่นยังหัวอยู่2บอน3บอนบ่พี่น้อง
บ่อนเฮือนครัวได้สันหัวอยู่บ่
หัว
ป้าเปียกบ่ได้เนาะ
หัว
แม่น
หักบ่อนนอนซุมน้องนำบ่ได้หัวติ
บ่ได้หัว
หักแต่ว่าหนาวซื่อๆเวลานอน
แม่น
นั่นแหละบ่เอาผู้บ่าวมากอด
บ่มี
เอา FC แล้วมา
FC บ่ยากเพราะว่าห้องนอนมันรก
ห้องนอนหกโอ้
ห้องนอนหกแหละ
ย
FC เพิ่นบ่อยากเข้า
พังเอาเด้อ FC เอ้ยเพิ่นว่า
อ๋อ
น้องจ่อยเพิ่นว่า FC บ่อยากมาห้องนอนหกว่าซั่น ถ้าผู้ใดอันบ่ติว่าห้องนอนหกมาได้พี่น้องมาโลด
มาได้เนาะเขามาเบิ่งไม้จังได้
เขามานอนอยู่ห้องก็ได้พี่น้องแต่ว่าให้นอนคนเดียวนะน้องสิออกมาอยู่นอนอยู่นอกเนาะ
แม่น
นอนนำกันบ่ได้เด้เนาะ
บ่ได้
นอนนำกันบ่ได้แต่ว่า
คันนอนนำกันแสดงว่าได้แต่งกันแล้วเด้เนาะ
แม่น
เห็นจังไง
คันว่าน้องชวนว่า FC ว่านอนนำกันก็นอนเพิ่นว่าสิแต่งนี่พร้อมบ่น้อง
มันบ่พร้อมแบบว่าบ่เคย
ฮะ
ยังบ่เคยเห็นเนาะ
ยังบ่เคยเนาะ
คิดที่
ต้องได้เว้าได้ร่วมกันก่อนแล้วว่ะ
ยังเป็น
แม่น
ถ้าแต่งก็ถ้าอยากเอาก็มีแต่ลมคุยกันก่อนเนาะน้องเนาะ
โดย
ปาเถอะคุณดีเด้นี่ ขนาดบ่ได้เข้าฟิตเนสเด้อพี่น้องเอ้ยออกกำลังกายแต่อยู่น้ำหัวน้ำสวน
เซ็กซี่
ไอเดีย
เสียหญ้าให้หญ้าสวน
บ่ได้ตุกๆฮีเด้
ถือว่าน้องจุ๊บน้องพักผ่อนในอาทิตย์หนึงน่ะเนาะบ่ได้ออกไร่ออกสวนเนาะ
แม่น
ที่มาอยากมาหากับมาบ่ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝนเช้าๆเดือนๆนี่ก็เลยพากันมาดนนะบ่ได้มาหาซุมน้อง ก็ยังงามคือเก่าในรวมๆเด้อ เฮาก็บ่ได้มาเยี่ยมมายามน้องโดนนะ
ไม่ไหนไม่ไหนโอ้
เพราะว่า <laughs> ตั้งน้องก็ข้าเวียกข้างานแน่ มันก็ฝนตกแน่พี่น้องเอ้ยมาเท่าได้น้องๆก็ยัง
ยังโสด
ต้อนรับ
ยังออกคือเก่า
ยังโสด
ยังต้อนรับยังโสด แต่ก็ยังจบยังงามเมื่อเก่าพี่น้องเอ้ยสาวบ้านป่าชนเผ่าตะโอยสองพี่น้องน้องอ้อยน้องจ่อยเนาะ อายุยังบ่ได้ขึ้นเด้อายุยังซ้ำเก่า
ยังซ้ำเก่าซ้ำเก่าแล้ว
ย่านว่าบ่ได้มาโดนแล้วอายุเพิ่มนี่
ปีหน้าและชุน
พี่นายเนาะ พี่น้องเอ้ย รวมๆแล้วน้องก็ยังเปิดใจอยู่เรื่องแต่งงแต่งงานก็ มาเว้าล้มๆกันไปก่อนเนาะน้องอ้อยน้องจ่อย
โดย
เพราะว่าคนบ่ได้เห็นกันเนาะ
แมน
เพราะว่าต้องเฮิงมาหากันเทื่อนึงก็คล้ายๆว่านี่ยังบ่ได้เห็นกันจักเทื่อก็สิไปตกลงปลงใจเพิ่นก็น้องเพิ่นว่า
ยิง
ให้พิจารณาก่อนนั่นแหละ มาในเฮาก็สิปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนเที่ยงนะพากันหิวข้าวหิวน้ำแล้วบ่จักนี่เฮ็ดน้ำยงๆเลยนี่ จังพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอ๊ะ